ครับ สวัสดีครับ อ่าประทับตาที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับ
อ่าใส่รองเท้าขึ้นมาได้ครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเนี่ย
ครับก็ว่าจะไปอุทยานแห่งชาติแม่ยมต่อครับ
อ๋อ นี่แสดงว่าผ่านมาทางเวียงโกศัยมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไปเวียงโกศัยมาแล้วครับ ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับผม
รอครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ และแล้วนะครับ ขวัญทราเวลแมนก็มาถึงที่เขตอุทยานแห่งชาติ ดอยผากลองนะครับ ที่จังหวัดแพร่ แล้วก็คือประทับตาในพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ท่องเที่ยวกันครับ จุดนี้นะครับก็คือสวนหินมหาราชอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยผากลองนะครับ ด้านโน้นก็คือที่ผมไปประทับตาในพาสปอร์ตมาเนาะ ตัวอุทยานเนี่ยนะครับ อยู่ข้างทางเลย ก็คืออยู่ระหว่างอำเภอลอง กับ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ เนี่ยครับ นี่คือถนนเส้นหลักเลยนะที่ผมเลี้ยวเข้ามาครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติเดินดูหินต่างๆนะครับ หินลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ ครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ข้อมูลรายละเอียดเนาะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สวนหินมหาราชครับ หินที่พบบริเวณส่วนใหญ่เป็นหินยุคไทแอสซิดนะครับ เนี่ย ก็จะมี สีเทานะครับ เนื้อแน่นและแข็งพบทรายแป้งและหินดินดานนะครับ แทรกสลับเป็นชั้นๆ เนี่ยครับข้อมูลก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับก็เป็นพวกหอยเจดี โพลานอย แอมโมไนต์และหอยกาบคู่นะครับซึ่งสัตว์พวกนี้จะอาศัยอยู่ตามสิ่งแวดล้อม แบบน้ำทะเลตื้นนะครับ ลักษณะหินแบบนี้ถ้าให้ผมเดานะครับหินพวกนี้เนาะก็คือ ครั้งหนึ่งอ่ะเคยเป็นส่วนหนึ่งของเปลือกโลกนะครับและเคยอยู่ในท้องทะเลแต่ด้วยกระบวนการต่างๆนะครับก็คือทำให้โลกอ่ะเปลี่ยนไป จากทะเลก็กลายเป็นภูเขาได้นะครับ อันนี้ข้อมูลผมก็ไม่ชัวร์นะถ้าเกิดใครที่มีข้อมูลนะครับคอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนด้วย ที่สวนหินมหาราชนะครับก็เงียบสงบมาก แล้วก็จะมีพันไม้ต่างๆมีสัก มีไม้พยุงมีไม้ต่างๆนะครับ ถือว่าเงียบสงบดีเลย นะครับสวนหินมหาราช ไหนๆก็มานะครับ เราไปเดินดูกันสักหน่อย เป็นหินที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย เป็นเส้นทางการเดินศึกษาธรรมชาติ ถ้าเรามองจากก้อนหิน ด้านนี้ดีๆนะครับจะเหมือนลักษณะเหมือนไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งเลย เนี่ยครับลักษณะก็แตกต่างกันไป แล้วก็มีพันไม้ขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่บอนหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเรื่องต้นไม้นะครับเนี่ยแต่ก้อนเนี้ย เหมือนกับเป็นไดโนเสาร์นอนอยู่เลยครับ ลองจินตนาการดูครับว่า เหมือนหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับยังไปอีกลิบๆนู่นนะครับ ผมก็ถ่ายแค่เศษเสี้ยวนะครับ นู่นนะครับโหยังไปอีกไกลเลย ที่ผมถ่ายนะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เอาสักประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยเหมือนมากครับ การท่องเที่ยวแบบ one day trip ฉบับขวัญทราเวลแมนนะครับ ก็คือไปเที่ยวในหนึ่งวันเนี่ยก็คือไปเที่ยวในหลาย ๆ ที่เนาะ แต่ก็เล่นเอาทั้งง้อมเหมือนกันครับ แต่ก็ไหวอยู่เพื่อการท่องเที่ยวครับ เนี่ยนะครับก้อนเนี้ย เหมือนมากๆ เหมือนไดโนเสาร์เลย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหาง ด้านนู้นก็เป็นหัวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น ขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่เลยนะครับ ความงามของธรรมชาติในป่าใหญ่ พอได้ครับ ถือว่าพอได้ ผมก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยผากอง ที่เนี่ยพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ใจดีมากเลย การบริการนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปประทับตาเนี่ยต้อนรับอย่างดีเลย สวนหินมหาราชในที่สุดขวัญทราเวลแมนก็มาถึงนะครับฮู้ฮู้ สวนหินมหาราช จุดเนี้ยนะครับก็สามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้เลย จะเดี่ยวจะคู่จะเป็นหมู่คณะก็ดีครับ ก็ยังเหลืออีกที่นะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติแม่ยมเนี่ย ซึ่งนับจากจุดนี้นะครับ ไปอีก แปดสิบห้ากิโลเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะทันกันหรือเปล่าเนาะด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่ทันก็รอบหน้าหรือมีโอกาสก็ค่อยมาครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ด้วยการกดถูกใจกดแชร์กด subscribe ต่างๆ ไปก่อนครับ bye bye ครับ เหนื่อยแต่ก็สู้ครับ อย่าลืมติดตามรับชมทุกคลิปของขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ไปก่อนครับ bye bye